ต้องเปิดเพลงเข้าบรรยากาศ
เลี้ยวขวาเข้าสู่รูรัลเอิดออ่างยอยักษ์สามศูนย์สามเก้าแล้วเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวก็ไลฟ์ก็จะไปวัดตะโกนู่นนี่นั่นก็ไลฟ์ไปก่อนเดี๋ยวช่วงที่งานเราก็ไลฟ์อีกรอบหนึ่งอันนี้เราก็เล่นๆไป ได้ไม่เป็นไร พี่จะกลับไปเบาๆสิบนาทีเองเลยถึงแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> ก็ไลฟ์แค่นั้นเลย
ไลฟ์แล้วนี่
โอเคโอเค
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนหมายเลขสามสี่เจ็ดศูนย์
สวัสดีครับ
แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสี่เจ็ดศูนย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสี่เจ็ดศูนย์
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีครับซอ ดูดีเกาเมื่อคืนอ่ะ
ช้ำเลย เป็นคนที่โดนอะไรไม่ช้ำ
เกาซื่อๆกันเดือด อืมเห็นแคปชั่นป่ะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ไม่รู้ว่ามันเห็นไหมอ่ะเวลาเราแบบเราไลฟ์อ่ะ อืม สวัสดีพี่ก้อยค่ะ วันนี้มา อยุธยานะคะมาวัดหลวงพ่อรวยค่ะ
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลขสาม
วัดตะโก
วัดต
สี่เจ็ดศูนย์อีกหนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
วัดตะโก หรือว่าวัดหลวงพ่อรวยนั่นแหละ ทำไมคนขึ้นน้อยจัง
เท่าไหร่ ทำงานมั้ง
หนึ่งพันละ ไม่ได้ไปกรุงเทพค่ะ มาวัดเสร็จก็กลับขอนแก่นเลย ไปทำไม
คืนนี้มีไลฟ์ TikTok อีกนะ
เออ สวัสดีค่ะไปทำบุญค่ะมาทำบุญค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังเดินทาง ใกล้ถึงแล้วแหละ เฮียหนึ่ง สวัสดีค่ะ พาทุกคนเดินสายทำบุญนะช่วงเนี้ย บาสไม่ได้มาค่ะมาคนเดียว
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
อากาศแบบครึ้มเป็นตะนอนแห้ง
อืม
อยู่ใกล้เลย อ๋อ มาค่ะ
มาเลย
มาค่ะ มาเจอกัน กำลังไปวัดตะโกค่ะ แม่อยากส่งดาวแต่ทำไม่เป็น
เลี้ยวซ้าย
ว่าเป็นอย่างค่ะแม่ วัดหัวคุ้ง นี่ ยินดีกำลังวันขอบคุณค่ะ
นี่ไงป้ายป้าย
เนี่ย
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ ขอบคุณค่ะ รักษาสุขภาพเช่นกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะ คุณปิงปอง ยินดีกับอีกหนึ่งรางวัลหนอ ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัย ขอบคุณค่ะพี่ก้อย ไปกลับว่าแม่นทางไปหน้าเนาะ <laughs> ไม่ส่งดาวก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ไม่ได้บังคับหรอกทุกคน อ๋อ ขอบคุณพี่เดชาด้วยหนึ่งร้อยดวง เอาบุญมาฝาก เด้อเอ่ยกับปีชง แต่ยังบ่มีโอกาสไป หนูไปมาแบบ เมื่อวานก็ไปแก้มานะคะ ชง ส่งดาวมาร่วมทำบุญด้วย ห้าสิบเก้า ดวง สาธุค่ะ มื้อแลงบ่ได้ไปค่ะ แมวล่า มันหมันปังๆนะคะ ก็คงจะเจอกัน สามสิบ เลยมั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ ผอ.พีท แต่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะ แสดงอะไรยังไงบ้างนะคะ พี่ปิ๊ก มื้อแลงไปใจเกินร้อย โอ้ยบ่ได้ไปค่ะ หนูต้องกลับไปขอนแก่น คืออันนี้เป็นแผนที่หนูวางไว้อยู่แล้ว หนูตั้งใจไว้อยู่แล้วนะคะ ว่าหนูจะมาแบบ ไม่บอกว่าจะมา อ๋อ ไม่ได้บอกใครค่ะ ขอบคุณคุณพิมพ์นะคะ กมลทิพย์ส่งดาว เก้าสิบเจ็ด ดวง อ๋อ พี่ก้อย เอ บี ไปนะ สามสิบ กับวันที่ห้าอยากให้ซ้อมเยอะๆ อ๋อ พี่ต้อง พี่ต้องไปบอกบอสโจนะคะ <laughs> พี่จะให้หนูซ้อมคนเดียวไม่ได้นะ มันเป็น มันเป็นทั้งวง ผิดพลาดอะไรอะคะ ผิดพลาดตรงไหน
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
มาให้กำลังใจบอสเนี่ยไม่ได้ไปค่ะหนูมีงาน สวัสดีพี่เป็ดค่ะ รอวันที่สามสิบนะคะ ได้ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอบคุณคุณปิงปองนะคะส่งดาวห้าร้อยสามสิบดวงขอบคุณค่ะ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมาย จะอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้ว คือ คือแถวนี้คือแบบคนละโซนกันเลย คือดูเป็นแบบ
จำไม่ได้แล้วว่าโดมหรือว่าไปทางไหนวะ
โดม
อ๋อโอเคโอเคนึกออกแล้วนึกออกแล้ว โดมหลังวัดอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ โดมไปทางนี้ใช่ไหม โอเค ใช่ใช่
สาธุจ้า อ๋อหนู พอดีหนูตั้งใจจะมาอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยได้มานะคะ จริงๆชวนบาสมาด้วยแต่บาสไม่สบาย
ใช่
เป็นวันที่เราแพลนไว้อยู่แล้ว
ไปไม่ได้ง่ายนะ
แล้วก็เพิ่งรู้นะว่า บอส บอสอันเพิ่นสิมาเล่นกรุงเทพนะไหมอืมคนก็เยอะอยู่นะคะ
ใช่ใช่
พี่แอนขับรถเป็นค่ะ ฝากดาวไปทำบุญขอบคุณค่ะพี่ปุ๋ย สอเลขมาฝากเนี่ย <laughs> เลขตัวใดละบ้านี่นี่เดลอตเตอรี่นี่เต็มอยู่นี่ นั่นสามสิบพะนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ก็จะทำบุญเยอะหน่อย ทุกคนก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู หนูทำเผื่อทุกคนอยู่แล้วแหละร้านกาแฟเหรอ
อืม
ตรงนี้ก็ใช่เหรอนี่
ใช่ใช่หมดอันเนี้ยข้างหน้าเนี่ย
แม่บัดนี้ เดี๋ยววันนี้มันจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไลฟ์อีกรอบนึง พาทุกคนทัวร์รอบวัดเลย วันนี้คุ้มมากๆแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้หนูไลฟ์ก่อน ก่อนที่จะเข้าวัดเฉยๆนะคะ เข้าไม่ได้ได้ปะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราไปโทรบอกเปิดประตูให้หน่อยค่ะพอดีมาหาพระอาจารย์แก้วพอดีมาหาพระอาจารย์แก้วค่ะนัดไว้
ขอบคุณพี่สร้อยดาวห้าสิบดวง มาใกล้ๆเลย แม่หนูมาวัด ตะโก กะหลายอยู่ค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะในชีวิตที่หนูมา อยากให้แอนไปศาลแล้วอ๋อ เอฟ ซี พี่บูธเออ เอฟ ซี น้องบูธเออ สิเอิญเอิญเอิญถ้าเพิ่นเป็นพี่เด้แต่จริงๆเพิ่นเป็นน้องหนู
นั่งก่อน
ตาสวยมาก หลวงพ่อรวยนะพวกพี่เป็นคนเอาปูนไปส่ง
ไลฟ์ก่อนไลฟ์ก่อน
อ๋อค่ะ สวัสดีพี่วันฉลองค่ะทำบุญเผื่อด้วยยินดีค่ะพี่ ทำเผื่อทุกคนเลย ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะแม่ สาธุสาธุข้าพเจ้าขอร่วมอนุโมทนาบุญกุศลกับน้องแอนอรดีด้วยเถิดสาธุ ยี่สิบหกเจอกันที่สนามข้างวัดพยอมนะคะยี่สิบเก้าเจอกัน ยี่สิบเก้าคือ อ๋อใจเกินร้อยโอ้ไม่ได้ไป บ่ได้ไป ขอบคุณพี่มงคลด้วยส่งดาวให้ห้าสิบดวง นะคะ เป็นกำลังใจให้ครับขอพรเผื่อด้วยนะ ของดียังนะคะ
ลืม
ใช่ใช่ พี่คนนั้นปะ
ไหนอ่าใช่ใช่ใช่พี่ดม แมสด้วย
ถึงหรือยังถึงแล้วค่ะ สวัสดีพี่ด่วนเป๋ด้วยนะคะ วันนี้คือวันอะไรกันคะทุกคนมือยังวันยังนั่งวันนี้ โอ้โหวันนี้ยังน้ำเขาเลย บูชาของดีมาฝาก ของดีมันอยู่ที่เราค่ะทุกคน ของดีอยู่ที่เรา อยู่ที่เราจะทำ และปฏิบัติไง มีเงินเห็นบุญบ่ล่ะ โมทนาด้วยเด้อเพิ่งรู้ว่าน้องแอนเกิดวัน แอนเกิดวันเดือน เดียวกันแต่คนละพศ วันเดือนคือวันที่หกกันยาเนี่ยเหรอคะ หนูได้ไปไหว้สามครั้งแล้วหลวงพ่อรวยไปถึงตั้งแต่ตีห้าค่อยไม่ได้ต่อแถว ไม่เคยมาเหมือนกันแต่พี่นุ มาบ่อย พี่นุก็เลยว่าหนูต้องไปนะลูกอะไรอย่างเงี้ย อืม ผมบ่นี่ มาเก่าแท้ วันที่บ่มีอ้าย ผมสวยมากพี่ก้อย ประชดหรือเปล่านี่ <laughs> ผมแห้งมากเพราะหนูทำหนูบำรุงไม่ได้เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะ หนูต้องทำผมตลอด บี หนูต้องทำสีหนูต้องทำผมต้องทำสเปรย์อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะให้น้องบูธเชิญไปศาลอ๋อ ขอบคุณค่ะ โอ้ ผู้ใดถือตัวใดมานี่มาด่าข่อยนี่ สงสัยขาดความอบอุ่น นมัสการพระอาจารย์ค่ะ สาธุบุญกับซอโอ้วันนี้มีคนมา รอรับส่วนบุญเลยด้วย ไม่เป็นไรนะคะใจเย็นๆนะถึงวัดละ เดี๋ยวเฮ็ดบุญก่อนจักหน่อย เดี๋ยวสิกรวดน้ำไปให้เด้อใจเย็นๆ ใจเย็นๆไม่ต้องแสดงโต อ๋อสวัสดีน้องแซกหมอลำใจเกินร้อยสาธุบุญกับซอนะคะพะนะโอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> อืมเอิ่นสอน้ำเขาอีกอยู่ ถึงแล้วเหรอคะ สาธุบุญด้วยนะ อย่าตัดนะคะ อืมหนูอยากตัดมานานละหลายครั้งมากแต่เราต้องทำผมเรื่อยๆไง พี่ก้อย ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ก้อยเขามาแบบ มาอยู่อะ ธรรมดาละคนสิได้บุญเนาะมันก็สิมีม่านมาเป็นธรรมดา
หยุด โอเคเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแอนไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวแอนจะไลฟ์อีกรอบนึงแล้วกันนะคะ
ขอขอไปกราบพระอาจารย์ก่อน
โอเคขอบคุณพี่วุฒิด้วยดาวหนึ่งร้อยดวงเดี๋ยวหนูไลฟ์อีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาทัวร์วัดตะโกว่าจะเป็นยังไงวันนี้นะคะแล้วก็อ่าทุกทุกคนเนี่ยสิได้เฮ็ดบุญน้ำแอนละกันเนาะ อืม ไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึงกดติดตามไว้ด้วยนะคะกดแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาแอนไลฟ์สดมันจะได้เด้งขึ้นเลยนะคะ ขอบคุณนะคะเจอกันอีกรอบนึงค่ะ